สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้านสอวันนี้นะคะใส่บาตรร่วมกันที่หน้าบ้านนะคะ ฝนตกนะคะ บรรยากาศชุ่มฉ่ำนะคะ ค่ะ ใส่บาตรร่วมทำบุญร่วมกันนะคะ เอฟ ซี
สิงห์พร้อมครอบครัวยี่สิบบาท ท่านผอวีรพงษ์นีไรนาคพร้อมครอบครัวยี่สิบหนึ่งร้อยบาท คุณประภาศรีแง่พรม พร้อมครอบครัวยี่สิบบาท คุณถนอมทรัพย์น้อมวงพร้อมครอบครัวยี่สิบบาท คุณพิสมัยจักรโสภาพร้อมครอบครัวยี่สิบบาท คุณสมนึกอาจหารพร้อมครอบครัวยี่สิบบาท คุณบานชื่นราชโส พร้อมครอบครัวยี่สิบบาท คุณประดิษฐ์อุตรัง พร้อมครอบครัวสิบบาท แม่จันทาเนตรกันหาพร้อมครอบครัวยี่สิบบาท แม่คันธรีจักโสภาพร้อมครอบครัวยี่สิบบาท คุณสรรเสริญอินสิงห์พร้อมครอบครัวยี่สิบบาท แม่อุทัยพันสายพร้อมครอบครัวยี่สิบบาท แม่สังวานมาลุนพร้อมครอบครัวสิบบาท แม่เสมอินสิงห์ พร้อมครอบครัวยี่สิบบาท เด็กหญิงวรัญญาพรหมสวัสดิ์ พร้อมครอบครัวยี่สิบบาท แม่พันสลายทองพร้อมครอบครัวยี่สิบบาท คุณการยาเนตรกันหาพร้อมครอบครัวยี่สิบบาท คุณนิตยาวงชาพร้อมครอบครัวยี่สิบบาท แม่บุญเพ็งจักโสภาพร้อมครอบครัวยี่สิบบาท พ่อจักรทิพย์บุตรราชาพร้อมครอบครัวยี่สิบบาท ขอสาธุบุญกับคุณพ่อคุณแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับเพื่อร่วมบุญ ยอดบุญครับไปร่วมบุญกับพี่น้องบ้านท่าซากันหนึ่งพันสองร้อย สี่สิบบาทนะครับนอกจากไปร่วมบุญกับพี่น้องไอ้กระโดอีบ้างกับแปดร้อยบาทนะครับเนาะ ก็ขออำนวยพรให้ทุกคนทุกท่านที่ร่วมบุญนะครับในเมื่อวานนี้การมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงไปเก็บไปจนแล้วก็ร่ำรวยเงินทองนะครับเนาะสำหรับข้าวเรื่องต่อไปก็คือวันที่เจ็ด ที่จะถึงนี้นะครับเนาะก็เป็นมื้อออกพรรษานะครับเนาะก็คือในมติที่ประชุมเฮา ก็เก็บเงินบุญออกพรรษากับครัวเรือนละหนึ่งร้อยบาทนะครับเนาะก็คือวันนี้ก็วันที่ยี่สิบเก้าแล้วนะครับเนาะแต่แล้วก็ขอให้หัวหน้าคุ้มออกเก็บเงินบุญออกพรรษาได้เลยนะครับเนาะก็คือวันที่เจ็ดนี้ก็เป็นบุญออกพรรษาของเอเตรียมเงินซื้อ ผ้าจะนำพรรษานะครับถวายพระคุณเจ้านะครับเนาะแล้วก็ขอความร่วมมือกับหัวหน้าคุ้มนะครับเอาเก็บเอาเก็บเงินบุญเอาไอ้ออกพรรษานะครับเนาะก็คือเราที่คุยกันคือครัวเรือนละหนึ่งร้อยบาทนะครับเนาะ อาศัยความคารู้ต่อไปก็คือวันที่สิบสี่ที่จะถึงนี้นะครับเนาะก็คือบ้านสรศรีหมู่แปดเฮาจะมีไฟพิธีนะครับเนาะ ขบวนแห่เงินขวัญถุงพระราชทานนะครับเนาะก็คือมีนายอำเภอบ้านม่วงมาเป็นประธานในพิธีนะครับเนาะแต่ขอความร่วมมือกับพี่น้องบ้านเฮาที่ไอ้ ทุกคนทุกท่านคือร่วมไอ้ร่วมงานด้วยกันนะครับเนาะก็คือมื้อนั้นก็คือผู้ใดมีเสื้อสีฟ้าก็ใส่เสื้อสีฟ้ามาร่วมงานนะครับเนาะอีกอย่างก็คืออีกอย่างหนึ่งก็คือรับเฮาเปิดจองนะครับเนาะเงินขวัญถุงพระราชทานให้เช่าบูชานะนะครับเนาะก็คือเป็นแบงค์ร้อย ก็คือใบละสามร้อยห้าสิบเก้าบาทนะครับตอนนี้ก็มียอดจองมาแล้วประมาณสี่สิบกว่าใบนะครับเนาะก็เลยอีกใบประมาณสามสิบกว่าใบ สำหรับคุณพ่อคุณแม่ใดอยากได้เงินขวัญถุงพระราชทานไว้บูชาในครัวเรือนนะครับเนาะก็ขอติดต่อกับ คณะกรรมการกองทุนแม่ของบริษัทบ้านหมู่แปดได้นะครับเนาะก็คือ เราจะรับมอบนะครับในวันที่สิบสี่นะครับเนาะก็คือนายอำเภอท่านนายอำเภอบ้านม่วงจะเป็นผู้มา มอบนะครับเนาะอยู่ที่ศาลาประชาคมหลังไม้เฮานะครับเนาะแต่ละกับคุณพ่อคุณแม่ท่านใดยังได้เงินขวัญถุงพระราชทานไปในบูชาในครัวเรือนนะครับเป็นแบงค์ร้อยนะครับเนาะพร้อมใส่กรอบให้เรียบร้อยนะครับเนาะ จะติดต่อขอเช่าบูชาได้กับคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดินหรือว่ากับผู้นำหมู่บ้านได้นะครับเนาะพอตอนนี้ธนบัตรแบงค์ขวัญถุงพระราชทานมีจำนวนจำกัดแล้วนะครับเนาะตอนนี้เข้าไป มีผู้มาสั่งจองมาแล้วประมาณสี่สิบกว่าท่านแล้วนะครับเนาะ สำหรับข่าวข่าวเรื่องต่อไปก็คืองานบุญ กฐินบ้านหมู่แปดเฮานะครับเนาะก็คือตาม เดิมเฮาก็คือวันที่สิบแปดตุลานะครับเนื่องจากว่ามีเจ้าภาพนั้นขอเรือนมาเป็นวันที่สิบหกนะครับเนาะเขาก็เลย เดินมาก็คือวันที่สิบหกกันยายนนะครับเนาะก็คือสิบหก สิบเจ็ด การสิบเจ็ดเขาก็ใหญ่มีไปแห่ลงไปถวายยังวัดป่าห้วยบงนะครับเนาะฉะนั้นก็ประชาสัมพันธ์แจ้งให้พี่น้อง ทางสองหมู่เฮาได้รับฟังรับทราบก็คืองานบุญกฐินบ้านหมู่แปดก็คือวันที่สิบหกตุลาคมนะครับหลังจากเขาแห่เงินกระดุมพระราชทานแล้วเสร็จก็คือวันที่สิบสี่ วันที่สิบหกก็จะมี งานบุญกฐินบ้านหมู่แปดเฮานำนะครับเนาะ ก็คือมี เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนและก็พี่น้องบ้านโซซีและก็จากกรุงเทพนะที่ร่วมกันเป็นเจ้าภาพนะครับงานงานบุญกฐินในครั้งนี้นะครับน้องเพื่อหารายได้ ต่อเติมศาลาการประเรียนและก็ เอ็ดห้องครัวนะครับเนาะแล้วก็เอ็ดห้องน้ำใหม่นะครับเนาะตอนนี้ก็มีเจ้าภาพจะจองห้องน้ำเอ็ดจะสร้างห้องน้ำวัดป่าห้วยบงนะครับนั่นก็คือน้องเจมส์นะครับหลานสาวของคุณพ่อระเบียบจักรโสภากระจองเป็นเจ้าภาพมาห้าหมื่นบาทนะครับเนาะแล้วก็มีคุณเจมส์ราชโสคนกระจองเป็นเจ้าภาพ เครื่องกฐินนะครับเนาะหนึ่งหมื่นบาทแล้วก็มีคุณกัลยาณิกถาจองเจ้าภาพผ้าไตรนะครับเนาะ หนึ่งไตกับแม่ประมวลอาหารพร้อมครอบครัวนะครับเนาะเพื่อกระจองเป็นเจ้าภาพผ้าไตรมากเหมือนกันนะครับไตรแล้วก็ไตรรองนะครับเนาะหนึ่งผืนเหมือนกันนะครับเนาะ พี่น้องท่านใดอยากร่วมบุญนะครับการด้วยการจองเป็นเจ้าภาพเครื่อง เครื่องกฐินนะครับเนาะการสามารถ ติดต่อกับคณะกรรมการหมู่บ้านได้หรือว่ากับผู้นำได้นะครับเนาะ คืองานบุญกฐินครั้งนี้ก็เป็นกฐินสามัคคีนะครับเพื่อหารายได้ต่อเติมศาลาการประเรียนแล้วก็สร้างห้องน้ำ แล้วก็ต่อเติมโรงครัวให้แล้วเสร็จนะครับเนาะตอนเขาก็มีเจ้าภาพหลายคนหลายๆท่านที่ร่วมกันกับพี่น้องท่านใดอยากร่วมบุญด้วยการเป็นเจ้าภาพ กฐินก็สามารถแจ้งความประสงค์มายังผมได้นะครับเนาะสำหรับข่าวข่าวสารวันนี้ก็มีเรื่องมาประชาสัมพันธ์ ให้พี่น้องได้รับฟังรับทราบเพียงเท่านี้ก็ขออนุญาต ยุติการประชาสัมพันธ์ไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
สีสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะลัง
ค่ะใส่บาตรเช้านี้สาธุบุญร่วมกันนะคะ ก็ฟังผู้ใหญ่ประกาศประชาสัมพันธ์นะคะ ในการเปิดจองเหรียญพระราชทานนะคะ เงินขวัญถุงนะคะ กองทุนแม่ของแผ่นดินนะคะ นี่ก็ฝากด้วยนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สำหรับท่านไหนนะคะที่อยากจองไว้ นะคะ จองเงินขวัญถุงพระราชทานเงินศักดิ์สิทธิ์นะคะ ค่ะ ก็ นี่ก็ ขอให้ได้บุญร่วมกันนะคะ เพราะว่ากองทุนศักดิ์สิทธิ์เรา รายได้ทุกบาททุกสตางค์เราก็จะเอาเข้ากองทุนแล้วก็ ช่วยสนับสนุนแล้วก็ ในการที่ว่าเราจะไปช่วยนะคะ ในการ ทำกิจกรรมต่างๆในหมู่บ้านนะคะ ในการต่อต้านยาเสพติดนะคะ ให้เจ้าหน้าที่หรือว่า ชุมชนในพื้นที่นะคะ มีกำลังที่จะต่อสู้ต่อไปนะคะ ก็ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่สั่งจองนะคะ แล้วก็เปิดจองนะคะ ยังไม่หมดนะคะ ก็ ในวันที่ สิบสี่ เราจะมีการแห่ขบวนนะคะ ขวัญถุงพระราชทานนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากสินค้าของบริษัทมนโอมโฮมซับด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงป้านะคะสำหรับคลิปนี้นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ